คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิง เด็กน้อยต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมนะครับน้องๆ โอเคครับ ก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2morrow อีกแล้วนะครับผมก็มาพบมาเจอกันนะครับ วันนี้รันยาวๆไปเลยนะครับทุกคนได้คอมแล้ว เล่นกันให้บ่อยๆนะครับ ก็เกมนี้นะครับเป็นเกม Golden OX หรือว่าเอายังไงดีเขาเรียก มันไม่ใช่หมูอ่ะมันเป็น <laughs> มันก็เหมือนหมูอยู่นะแต่มันมีเขาเฉยเลย <laughs> เอาเป็นว่า Golden OX นะครับทุกคนน่าจะเป็นควายไอ้วัวหรือว่าวัวทองแล้วกันนะครับวัวทองค่าย PP นะครับผมเดี๋ยวมาเจอกัน ทุนนะครับ800 บาทนะครับทุกคนมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับ800ตอน นี้อยู่ช่วงเวลา 6:55 นะครับผมเมื่อกี้ก็เล่นเกมอะไรนะ ไอ้บ้านหมาเมกะเวนะครับทุกคนแตกเฉย แตกนิดนึงไหมไม่เยอะมากนะครับก็อันนี้เดี๋ยวเอา bet 8ก่อนแล้วกัน ลืมไปแล้วว่าเกมนี้เป็นยังไงบ้างอ๋อนี่มี scatter ให้ลุ้นโอเค แล้วก็มี feature อันนี้ด้วยโคมไฟเป็นอย่างนี้เนาะ นี่ไงโคมไฟเป็นรูปเงิน โอเคเริ่มจำได้แล้วต้องให้เห็นก่อนทุกคน scatter น่าจะมาช่อง135นะครับ โอ้โหว่าวรัวๆเลย แต่รัวไปเลยแล้วกันนะถ้างั้น โชว์เข้าให้หู scatter เกือบจะมาครับ เอ้ยคิดว่าเข้า <laughs> รัวไปครับจังหวะนี้ เฮ้ย จะไม่เข้าเลยจริงๆใช่ไหมเนี่ย เอาแล้วไง โอ้โห ยากจริงครับทุกคน ไม่เข้าเลย โอ้ยเกือบมา แล้วโอ้ยไม่มาอีก อะไรครับเนี่ย เอาแล้วไงลุ้น scatter ครับจังหวะนี้เฮ้ย ไอ้ยะมาจนได้ครับ <laughs> ก็มาดิครับโอ้โหรอแบบให้ หมุนเองแบบนี้นี่เอง นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะต้องงี้ scatter 3ตัวซ้อนไปเลยไป โอ้โห โอ้โห ถูกไป หมูทองหมูทองอุ๊ยส้มส้มส้ม นิดหน่อยครับทุกคน รางวัลไหน128ครับ โอ้ตัวเค เอาได้อยู่พอได้อยู่ มันต้องให้เข้า feature พิเศษอ่ะเอ้ยส้มอีกแล้วอ่ะ อ้าวไม่ได้นะครับรอบนี้ฟรี ปิดสวยๆหน่อย กองก็ได้ กองก็ได้ ไม่ได้อีก เรียบร้อยครับทุกคน ยังไม่ได้ทุนคืนเลยมั้งเนี่ย จริงด้วย ไม่เป็นไรนะ ไม่ให้ก็ยังไม่เอานะครับ โอเคเข้า bet 8เป็นที่เรียบร้อย ต่อไป bet 10เลยแล้วกัน รัวไปครับ scatter เกือบจะมาเหมือนกันนะ เอารางวัลใหญ่ปะเนี่ย รางวัลไหนครับผม212โอ้โหสวยจัด มา900เลย เอาแล้วไงขึ้นพัน ดู scatter ต่อนะครับทุกคนเมื่อกี้เข้า bet 8แล้วอยากให้เข้า bet 10บ้างนะ โอเคเดี๋ยวรวยไปต่อนะ ไปครับ โชว์โชว์โชว์ กลับมาเท่าทุนอีกแล้ว โอเคได้อะไรเนี่ย scatter ไหมไม่มาโอ้โหขาดช่อง3ช่องเดียว กลับมาเท่าทุนนะครับ800เหมือนเดิม ขอสวยๆหน่อยสิ ให้เป็นกำลังใจหน่อย หนักๆหนักๆโอ้โหไม่เข้าเลยอะ ล่วงนะครับแบบนี้ เฮ้ยอะไรอะ feature อะไรอะ เอ้าเข้าเฉย อ๋อมีอย่างนี้ด้วย โอ้โหแต่ก็ลดไปเยอะอยู่นะ ตอนแรกมันขึ้นพันแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวไปดูกันนะครับเข้าจนได้นะ bet 10ครับทุกคน ไปครับ โอ้โหตัวถูก แล้วก็ไม่เข้าหน้าลายด้วย ฟรีไป สงสัยจะไม่ได้เอ้ยทำไมมันกระตุกกระตุก ส้ม ได้ส้มอยู่โอ้โห ดันไม่มาช่องกลางนะครับทุกคน180รอบสุดท้ายสวยๆทำไมไม่ได้วัว ประทัดนี่รางวัลใหญ่ไหมอ่ะ หุย540เอ้า ก็แสดงว่าใหญ่อยู่นะ 1,400ครับทุกคน เอ้าได้เพิ่มอีก เอางี้นะ ถอน 1,400อีกแล้วนะครับเอ้าเข้าฟีเจอร์อีก โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ โอเคเดี๋ยวไปต่อครับ respin มาอีก160เอาแล้วไง ไปอีก ขอเต็มๆได้ไหมอ่ะ เมื่อกี้เราจะถอน 1,400อยู่แล้วอ่ะเอามาต่อครับ มา respin เพิ่มขึ้นมาเหมือนเดิม มีต่อไหมเนี่ย โอเครอบสุดท้ายครับ เอามาอีก respin เหมือนเดิมเอาแล้วไง บอกเลยว่า พอเลยนะครับ แกนตกมาทีได้ไหม minor ก็ได้ ไอ้ยะ จบจนได้แค่นี้นะครับทุกคน ตึ๊บชึบชึบชึบโอ้โหโอ้โหว่าป้าไปครับ จัดไปอีก560ครับทุกคนตอนนี้เป็น 2,000 บาทถ้วนยังไงก็พอเท่านี้นะครับผม ไม่ไปต่อแล้วนะครับทุกคนวันนี้เป็นวันของ Ad Tomorrow นะครับเล่นอะไรก็เฮงไปหมดเลยแต่ขออยู่ในค่าย PP แล้วกันนะครับวันนี้เนาะก็อยู่ในค่าย PP แล้วได้ถอนก็อยู่ไปเถอะครับ <laughs> ตอนนี้เป็น 2,000 นะครับกำไร 1,200 นะครับทุกคน เมื่อกี้กูกะว่าไม่โลภจะเอาแค่ 1,400 แต่ว่าดันมาเข้าโคมไฟฟีเจอร์พิเศษ โอเคไม่เป็นไรก็ได้เพิ่มมันดีอยู่แล้วนะครับดีกว่าลดลง <laughs> ขอบคุณนะครับวัวทอง PP นะกันเนาะเรียกว่าวัวทองนะผมเองก็ไม่แน่ใจว่าใครๆเขาเรียกไม่อาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปถอนกันต่อเนื่องเลยละกันนะครับทุกคนแล้วค่อยไปเล่นต่อเกมอื่นในค่าย PP นี่แหละครับทุกคนเดี๋ยวเอาเป็นว่าเกมนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รูดกระดิ่งให้ช่อง Tomorrow ด้วยนะครับเพื่อเป็นแรงผลักดันและกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะไม่พูดมากไม่เล่าเรื่องให้ภาพมันเล่าเองนะครับทุกคนตอนนี้นะครับตามนี้บายครับผม